สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทำเมนูอาหารป่านะคะ เป็น ปลาสวายย่างใส่ผักหวานป่า มีอะไรบ้างนะคะ มีผักหวานที่เราได้ เด็ดแล้ว แล้วก็ ปลาสวายที่เราบิออกให้เขาแตกนะคะ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรส น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็หอมตำกับ เบาไฟนิดนึง หอมตำกับพริกไทย น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงออกไป เบาน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีข่าเป็นเหมือนเครื่องต้มเลยอะค่ะ หั่นข่า หั่นตะไคร้ บางทีถ้าเราอยาก ให้อร่อย เราก็ จะใช้เครื่องเยอะๆนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆ ใส่เครื่องเยอะหน่อย แล้วก็เด็ดใบมะกรูด ไว้ นี่นะคะทุกคน ใส่เครื่องทั้งหมดอะลงไปนะ นี่ ก็จะเกิดความหอมขึ้นมา แล้วก็ปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่ง เพิ่มไฟหน่อยนะคะ รอให้น้ำเดือด อะไรเอ่ย รอน้ำเดือดสักพักนะคะ ใช้ไฟแรงหน่อย จะแช่ปลาก็ได้นะคะ หรือไม่แช่ก็ได้ แต่ถ้าไม่แช่เนี่ยก็ ทำให้เขาชิ้นเล็กๆหน่อย พอเขาชุ่มน้ำแล้วเขาจะนิ่มเอง เมนูอาหารเย็นนี้น่าทานมากเลย นี่นะคะ ปิให้เล็กให้ชิ้นเล็กหน่อย แล้วดูน้ำว่าเดือดยัง อ้อ เดือดแล้ว เดือดแล้วเบาไฟนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่ผักใส่ปลาลงไปก่อนเลย เพราะปลานี่เป็นเขาย่างมาแล้วก็จริง แต่ว่าให้เขานิ่ม ให้เขานิ่มนะคะ เนี่ยให้เขานิ่มหน่อยนะทุกคน จะได้ทานได้ง่ายๆ อาหารเย็นนี้จะได้อร่อย เห็นเปล่า เดี๋ยวนะคะ เอาให้เขาชุ่มน้ำหน่อย นี่ ให้เขาชุ่มน้ำหน่อยก็คือว่า เนี่ยดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เริ่มน่าทานแล้ว เดี๋ยวใส่ผักหวานไปเนี่ยก็จะสวยงาม นะคะ เขาเดือดแล้ว ปิดฝาไว้สักครู่ เดี๋ยวเอาจานไปที่ล้างจานก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเดือดแล้ว ก็ ใส่ผักหวานนี่นางเอกของเราคือผักหวาน นี่นะคะ นี่ไง เดี๋ยว ผักหวาน นี่ ใส่นางเอกของเราลงไป นะคะ ใส่นางเอกของเราลงไปเลย น่ารับประทานมาก นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ เอาให้หมดเลย เสียดาย เขาอร่อยมาก ไม่ให้เหลือเลย เราทรงคุณค่าเป็นอย่างมาก นี่นะคะ ไม่ต้องไปคนมาก นะคะ แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสของเรา ลงไปหน่อยนะคะ ใส่ผงปรุงรสของเราลงไป ก็จะเกิดหอม เดี๋ยว ให้ผงลงไปในน้ำหน่อยนะคะ ชิมก่อนว่าเค็มไหม เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ รสก็ดี แต่ ความกลมกล่อมน้อยไป ก็ใส่ลงไปอีกช้อนหนึ่ง ตัวผงปรุงรสอันนี้จะไม่ค่อยเค็มค่ะ จะเป็นผงน้ำซุป ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเค็ม พอดีเลือกยี่ห้อนี้มา แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ ให้เกิดรสกลมกล่อม จะได้อร่อย นี่ เบาไฟนิดนึง ให้เขาได้ ทำการเซตตัว อร่อยมากเลยค่ะ บางคนก็ชอบใส่น้ำตาลนะ แต่บางคนก็ไม่ชอบแต่ว่าที่บ้านน่ะ ขอนิดนึง ขอนิดนึงนะคะ นิดนึง โอเค แล้วก็ เติมน้ำปลาลงไปหน่อย เพื่อความกลมกล่อม โอ้โหน่ารับประทานมากเลยค่ะ อร่อยจริง รสชาติดีมากๆ ดูนะคะ รสชาติดีมากๆเลย เห็นไหมคะทุกคน หอม ส่งกลิ่นหอมเชียว อ่ะ ปิดไฟ สุกแล้วก็ปิดไฟนะคะ เดี๋ยวจะตักให้ ทุกคน ให้เพื่อนๆและทุกคนได้เห็นนะคะ มันน่าทานจริงๆ มันน่าทานจริงๆเลย ดูสิ ดูสิ ดู ผักหวานเน้นๆ แล้วก็มีปลาสวายย่าง อาหารค่ำเย็นนี้ โอ้ย ถ้าเป็นคนอีสานก็แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ นะคะ โอ้ย เดี๋ยวตามมาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาค่ะ มาดูกัน นี่ เห็นไหมคะ โอ้ย ขอโทษค่ะ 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 ดูนะคะ